เสียงกลางยังได้ครับอาจารย์ มัน
คือว่ามันดังแบบไหนเจียนดังแบบว่า คือว่าบ่ม่วนเนี่ยเวลาโชว์โคศกคือหยังเว้าน่ะนะคือว่าทางเดียวกระแทกออกมากะกะกะ
<laughs>
บ่ม่วนเลยเป็นทางเดียวตื่นสะเดือด
อ๋อ
เที่ยก็เสียงเพลงเสียงเพลงก็บ่ค่อยมีเสียงว่าเสียงตื้อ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 
ไอ เสียงเบสเสียงเบสดังป่ะครับ
เสียงเบียดนี่ดังอยู่ครับ
เสียงเบสบ่มีปัญหาป่ะครับ
แต่ว่า
มันขาดแต่เสียงกลาง
ฮะ
มันขาดแต่เสียงกลางเนี่ย
แต่ว่าบอกมันเปิดต้องถามบอกมันเปิด
อ่า
เออเสียงกลางมันนี่ขาดทั้งที่ มันเป็นเปิดไปแบบนี้
มันกะกะ
ขาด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 ขึ้น
อ๋อ มัน ฟังบ่แซ่บ โอเค
ยังไปฟังของหมู่เพิ่นคือว่าม่วนหูม่วนหูนี่ล่ะ
<laughs>
อันนี้บ่ผมบ่ไปเปิดไสแล้วเปิดแต่อยู่ในบ้านเฮาอย่างเดียว
แต่ของเราเนี่ย
บ่ได้ไปแข่งกับผู้ใดดอก
การดังเนี่ยการดังดีเนี่ยดังแต่ว่า เปิดเพลงนะแต่ว่าไม่ค่อยมีเสียงเพลง มีเสียงมันดังกัน
แต่ดังแฮงอยู่แต่ว่ามันดังบ่ม่วน
ครับมันอยู่นั่นน่ะมันเป็นยังไงบ่ เขาผู้ที่เปิดบ้านงานบ้านอย่างเขาพาจมกันดอก
<laughs>
ของคนอื่นเขาคือดังดีแท้
ลูกค้าจ่มบ่ครับ มันต้องมีบทบาทหยังเราเว้าเรื่องจริง มันก็สิง่าย เดี๋ยวสวัสดีครับอาจารย์ครับ ตอนมื้อนี้ผมอยู่ชัยภูมินะครับ อยู่อั่นอิหยังก่ออำเภออั่นหนอง
หนองบัวแดง เฮ้ยหนองบัวระเวตินี่
หนองบัวแดง เออหมองดูหนองบัวระเว
หนองบัวระเว หนองบัวระเว
<laughs> ลืมติครับหรือว่าตื่นเต้นบ่เป็นหยัง
บ่นึกว่ามันมาจากทั้งหนองบัวแดงซั่นเด้อ
<laughs> เต
ครับผม
บ่ครับอยู่หนองบัวระเวครับ มื้อนี้ผมอยู่กับไอ้ระบบเสียงเฮ้ยแต่ว่ามีคน มีคนใต้คนอีสานคนเหนือคนภาคกลางเบิ่งหลายเด้โทรมา เฮาสิเว้าไทยวะ
มันผสมลาว
<laughs> โอเคครับวันนี้ผมอยู่กับ ระบบเสียงที่ จิตอาสาเป็นบ่ครับอาจารย์
ครับครับบ่มีชื่อครับไม่มีชื่อ
ที่ ไม่มีชื่อนะครับใช้งานตามหมู่บ้านบางทีก็ไปฟรีใช่ไหม
ครับผม
เออไปร่วมทำบุญกันแต่ว่าวันนี้ ระบบเสียงของอาจารย์เนี่ย มีปัญหา หน่อยนึง
ครับผม
จากที่เล่ามาเมื่อกี้เป็นไงบ้างนะครับอาจารย์
เสียง
ครับ
แหลมไม่ออก
เสียงแหลมไม่ออก
ครับผม
เอา
แหลมไม่ออกแล้วก็
รวมๆก็ได้
กลางก็ บางทีก็บาดหูนะครับ บาดหู
บาดหูครับ
ครับผม
มันไม่ มันฟังไม่เพราะ
ฟังไม่ไพเราะไม่เพราะครับ
อ๋อ มันฟังรำคาญพูดง่ายๆโอเคครับ
ครับผมครับ
เสียงกลางแหลมตอนนี้เป็นระบบ3ทางใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมสามทาง
โอเคแล้วก็เสียงเบสเป็นไงครับ
เห็นเบียดก็เบียดมันออกไปข้าง
มันออกข้าง
ๆออกไปข้างๆข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยออกมา
ข้างหน้าเราอยากให้มามันไม่มา
ครับผม
มันไปด้านข้าง
ครับ
แล้ว อันนี้เป็นหัวลาก
ครับ
ใช้ลากเอาเนาะ
เอารถไถ
อ๋อใช้รถไถลาก
พ่วงไป
วันนี้เราจะทำระบบอยู่กับที่นะครับก็คือถ้าออกไปมันจะเป็นเรื่องใหญ่
ครับผม
<laughs> มันจะใช้พลังงานเยอะเกินไป ก็ อะไรอีกอาจารย์ ก็ข้างหน้ามันจะเป็นลำโพงสองฝั่งใช่ไหมครับ
ของฝั่งครับ
สองฝั่งฝั่งนู้น ฝั่งนี้มีเบสกี่ใบครับผม
หกข้างหน้าหกข้างหลังหกจะตู้คนละสูตร
อ๋อ เบส18 นิ้ว
ครับ
อันนี้เขาเรียกสูตรเทอร์โบเนาะ
เทอร์โบ
ครับ
8
อันนี้อาจารย์สร้างเองเหรอครับ
ซื้อเขาครับ
ซื้อมาโอเค
ซื้อเขา
ทำนานหรือยังครับอาจารย์
นานไหมบอกว่า ถ้าตั้งแต่เล่นมาในตั้งแต่ปี32
32
ครับผม
โอเคเห็นมีเครื่องปั่นด้วยใช้แห่ด้วย
ครับผม
อ๋อ
ใน เทศกาลบุญบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ วันนี้อยากให้ผมช่วยอะไรครับ
สงกรานต์วันนี้อยากจะให้ปรับให้มัน เบียดให้มันมาข้างหน้า
ด้านหน้า
เสียงอย่าให้มันบาดหู
ให้มันชัด
แล้วก็แหลมก็ให้มัน ออกมาหน่อย เหมือนกับไม่มีแหลม ตอนนี้
ๆไม่ใช่มันขาดเหรอครับ
ไม่ขาดครับ เสียงนี่
<laughs>
ดังของไปฟังของเขา4 ใบเหมือนกัน
ครับ
ทำไมของเขาดัง
เออทำไมมาดูของตัวเองแล้วมันเป็นแบบนี้
มาดูมาฟังของตัวเองมันไม่ออก
<laughs> โอเคไม่ยากครับไม่ยาก
ครับผม
นี่คือ ของที่เรามีนะครับในวันนี้ นี่คือของที่เรามี เรามาใส่คอร์สใหม่ครับ ใส่คอร์สดิจิตอล ตัวใหม่ เพื่อให้ ได้เสียงดีขึ้นอันนี้ต่อเสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จแล้ว เปิดเลยครับมา
รายการหมด
ได้เวลาทำการแสดง เฮาก็ลิงข้ามไปข้ามฟากเอา
นี่โมโนคู่ว่าอาจารย์ โมโนคู่
อันนี้ป่ะนี่เด้
นี่สายแดง
ได้พอดี
ขาดบ่ เอาตัวที่แม่นๆแล้วนี่ติดค้าอยู่
ใช่ครับ
นี่นะ
โอเค ตอนนี้เราได้เบสหลังแล้ว บัดนี้เราหากลางหน้า
ครับไม่ง่าย
อันนี้กลางหน้าป่ะครับ ช่อง6ดึงจากช่อง6คอร์ดมาเสียบช่อง2ครับ เสียบช่อง2ของคอร์ดคือกันครับ ย้ายช่องมาเสีย
แล้วตัวนึง
เครื่องปั่นย่ำสตาร์ทบอลลั่นเลยป่ะครับ
แล้วครับ
ดังแห้งป่ะครับ
ก็ซ้ำแห้งอยู่
พอดีคือเครื่องรถยนต์เนี่ยป่ะครับ โอเค เอ้าคือเก่าอ่ะ โอ้มันเป็นยุดหนีแล้วครับ เอาได้แล้วครับมันบ่กระพริบปุ่ม power เอากระพริบละ เนี่ยมันเที่ยวมาเที่ยวมา อันนี้ได้ อันนี้หาย เนี่ย มันจะบ่พังบ่ครับ ต้องงัดขึ้นไว้อ่ะ ตอนนี้เรากำลังต่อสายครับ ต่อสายสัญญาณ
ไปไม่รักมัน
เพื่อที่จะทำระบบนะครับแยกชุดหน้าชุดหลังออกจากกันนะครับ โอเคแหลมหน้าได้แล้ว เบสหลัง
กุจี ย้อนหัวใจฮักเจ้าจนเพ้อเจ้าลำเอียงก็ฮู้อยู่เตือ แต่อายบ่งึดบ่แค ให้ลองสู่เบิ่งเนาะอย่าห้ามกันเลยอย่าว่ากันเถาะ อายสิฝากความท้อถึงบ่ใช่พอสิบ่อ่อนแอ สวมบทบาทแบบโซ อายเพื่ออธิบายคำว่าฮักแท้ ให้เจ้าซอยหัวสาอายแน่ อายอยากมีผู้สาว บ่ย้านดอกความเศร้าย้านแต่เจ้าบ่ให้คบ บ่แค่ดอกตอนจบว่าสิเป็นคือคิดหรือ เปล่า ให้ฮักลองดูให้สู่ลองเบิ่งเพื่อเถิงดวงดาวสู้แล้วตายย้อนฮักเจ้า ดีกว่าตายย้อนบ่ได้ ฮัก คนฮักเจ้าคงหลายแต่เจ้าคนเดียวคือคนฮักอาย เงินอ้ายสู้บ่ไหวแต่ถ้าวัดใจอยากลองเบิ่งคัก บ่เสียชาติเกิดดอกเด้อ มาหาเจอแล้วได้บอกฮัก บอกทุกคนที่ห้ามที่ทัก ว่าใจฮักอ้ายบ่แค่ มองจบ
อันนี้แก้อาการ อันนี้แก้อาการเบ
บ่ย้านดอกความเศร้า
สไม่มาหน้ารถนะครับ เบสไม่มาหน้าตู้เบสออกข้างนะครับ
ย้านแต่เจ้าบ
ตอนนี้เบสมาด้านหน้าหมดแล้วครับ
่ให้คบ บ่แค่ดอกตอนจบว่าสิเป็นคือคิดหรือเปล่า
ดังแรงมากครับ เสียงกลางไม่สู้เบสแล้วครับตอน
ให้ฮักลองดูให้สู่ลองเบิ่งเพื่อเถิงดวงดาวสู้แล้วตายย้อนฮักเจ้า ดีกว่าตายย้อนบ่ได้ ฮัก คนฮักเจ้าคงหลายแต่เจ้าคนเดียวคือคนฮักอ้าย เงินอ้ายสู้บ่ไหวแต่ถ้าวัดใจอยากลองเบิ่งคัก บ่เสียชาติเกิดดอกเด้อเมื่อหาเจอแล้วได้บอกฮัก บอกทุกคนที่ห้ามที่ทัก ว่าใจฮักอ้ายบ่แค่ มองจบ บอกทุกคนที่ห้ามที่ทัก ว่าฮักอ้ายบ่แค่
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดเสียงกลางหน่อยหนึ่งครับ
มองจ
เดี๋ยวผมรีบถ่ายก่อนเพราะว่ามันจะมืด
บ
โอเค ดังดีก็ว่าครับ <laughs> มาตรฐาน อาจารย์เป็นได้ครับ มันไปข้างหน้าแล้วนะครับ
บ่มาทางหลังหลายดอกบ่มาข้างหลายดอก
บ่มาข้างแล้ว ไปข้างหน้าแล้ว
ออกห่าง นี่มันออกมาข้างหน้า
อ๋อ โอเคโอเค
แต่ก่อนเขามายืนอยู่นี่มัน หาเก่งเขาซักอยู่ บึบบึบบึบ เพราะข้างหน้าบ่มีหยัง
อ๋อ ลองไม้สายนะครับ
ไปอยู่หน้าตู้เอาอะ
บอกนะครับว่า
อยู่หน้าตู้
โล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 
ยังนึกว่าเก่งเนอะ
หน้าผาใหญ่
ไป ฟังนะ
โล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  แม่ ลูกหา แต่เรื่องให้
กับบ่เว้านะครับมีแต่จ่อปากซื่อ
ผมเองก็บ่เปลี่ยน
เอาเตะเอาสรุปนะครับอาจารย์เป็นแจ้งใดครับเฮ็ดมื้อนี้
ก็ เสียงมันดีขึ้นอยู่ครับเสียงดีขึ้นเสียงบ่ออกมาข้างข้างๆแล้ว
อ๋อเฮาแก้ปัญหาได้แม่นบ่ครับ
เสียงไปทางหน้าได้แล้ว ไปทางหน้าแล้วเสียงก็บ่กัดหูดอก
นี่ประกาศยังวะน่ะ
ครับ
ฟังดีแล้วฟังดีแล้ว
นี่ประกาศยังกี่มาเดี๋ยวประกาศเดี๋ยวมันร้องไหมอยู่น่ะ
ก็เฮาแก้ปัญหาได้แล้วมื้อนี้เสียงไปข้างหน้าแล้ว
ครับเสียงออกข้างหน้าข้างหลังตาม
ตามที่อยากได้
เนี่ยเพิ่นร้องเนี่ยเพิ่นกำลังร้องไหม
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยมันออกมาแต่ทางนี้อยู่แต่ทางนี้บึบ
อยู่น่ะ เว้าเด้
เสียง
บึบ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 มานี่ล่ะ
อ๋อ
ข้างๆ
เสียง
เขายืนอยู่ข้างข้างนี่จนว่าขากางเกงนี่สั่น แต่ว่ามือนี้มันออกไปข้างหน้าข้างหลังแล้วแต่เบสข้างหลังมันเป็น
อ๋อ
W เนาะ
ครับ
เบสข้างหลังนี่เป็น W มีลมพุ่งออกอย่างแฮงมันไปแล้วเบส ข้างหลังนี่ เป็นตู้ W เนาะ
ครับ
W มาก่อนมันก็ ดังตุบตุบตุบธรรมดาบ่มีลมบ่มีลมออกบาดนี้ลมออก ลมออกออกค่อนข้างแฮงเลยล่ะบึบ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 ออกไปเลย
อ๋อ
กระแทก
บัดนี้กระแทกคนแล้ว
กระแทกคนแล้ว
อ๋อครับ
ข้างหน้าก็ฟังดีแล้ว
ข้างหน้าก็โอเค
ครับบ่บาดหูแล้วบ่กากกากกากคือเก่าแล้ว ดีขึ้นหลายแล้ว
อ่า ครับ
พอใจแล้วครับบัด
ก็สรุปว่าเฮาแก้ปัญหาได้
ครับผม
ตามเป้าหมาย
ครับครับ
ที่เฮาอยากได้นะครับ
ที่อยากให้เสียงมันเป็นคือให้มันไปทางหน้าข้างหลังอย่าง
ครับ
ต้องการได้แล้วเด้อเนี่ยนะครับ
<laughs> พอใจแล้ว
พอใจแล้วครับ
คือสิบ่ได้เสียเงินอีกแล้วครับบัดนี้
ก็คงสิจบแล้ว <laughs> จบบัดนี้ละ
<laughs>
ให้จบอยู่โบสถ์นี่ละ ครับ
โอเคครับ
ครับผม
เสร็จแล้ว
ครับ
กูคิดบ่ถามอีหยังอย่างน้อยเลยว่า